สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับบริษัท ศ.เจริญพวงหรีดจำกัดเช่นเคย นะครับ ตอนนี้นะครับบริษัทนะครับ กำลัง รณรงค์นะครับ ทำพวงหรีดนะครับรักโลกนะครับพวงหรีดรักโลก หลายท่านถามผมว่าพวงหรีดรักโลกรักยังไง นะครับ วัตถุดิบที่เราเอามาทำใช้พวงหรีดนะครับ จะเกิดจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมรักโลกร้อนนะครับ เราจะ ร่วมกันนะครับมาสร้างผลงานนะครับ สร้างผลงาน ของบริษัทนะครับ แล้วก็ รักโลกไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่ง พันอยู่เมื่อเช้า นะครับ เป็นดอกบานเย็นนะครับ ซึ่งทำมาจากเยื่อไม้นะครับ เยื่อไม้เขาเรียกว่า ไม้ สโหนนะครับ เยื่อไม้สโหนนะครับ นี่นะครับ เพราะโรงงานเราส่วนมากก็เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ทำจากกระดาษกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะนะครับ มาเพิ่มนะครับ เพิ่ม ความเป็น พรีเมียมมากขึ้น นะครับ เราจะเพิ่ม งานพรีเมียมเข้ามาในบริษัทมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังนะครับกำลัง ออกแบบผลงานดีๆนะครับ แล้วก็ ผลงานที่ทุกคนบอกว่า มันจะต้องรักโลกไปพร้อมกันนะครับ เราจะรักโลกนะครับ รักโลกไปพร้อมกันนี่นะครับ เป็นวัตถุดิบนะครับ ที่ได้จากธรรมชาติ 1,000,000%นะครับ ได้จากธรรมชาติ 1,000,000%เลย นะครับ ไม่มีมลพิษแน่นอนนะครับ อันนี้ 100% นะครับ 100% ที่บริษัท ศ.เจริญพวงหรีดจำกัดนะครับกำลังรณรงค์นะครับรณรงค์แล้วก็จะเป็นงานพรีเมียมเห็นไหม เป็นงานพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงานที่ผมจะออกแบบ ใหม่นะครับ อาจจะ เปลี่ยนลุคเก่าๆของบริษัทไปนะครับ แต่ยังคง ใช้ดอกปักเช่นเดิม นะครับ ใช้ดอกปักที่เรามีเหมือนเดิม แต่จะมีงานอีกแบบหนึ่งที่จะเป็นงานพรีเมียม ออกสู่สายตานะครับ ออกสู่สายตา วงการหรีดนะครับ วงการพวงหรีด ผมสัญญานะ ผมจะทำงานด้วยใจนะครับ แล้วก็ สร้างผลงาน ออกมาอย่างเต็มที่ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญเลย เราเน้นนะครับ เน้น วัตถุดิบที่เกิดจากธรรมชาติ 100% นะครับ